สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้รถมือ2แท็กซี่ปลดป้ายมานำเสนอในส่วนของ อัลติส รถบ้านนะครับ เป็นรถปี 2001 เป็นเครื่อง 1.8 นะครับ สภาพเดิมบางไม่มีชนหนักนะครับ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติแล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ช่วงล่างใช้งานได้อีกนานนะครับ เป็น ABS Airbag คู่นะครับ แอร์เย็นอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ระบบแอร์ค่อนข้างจะดี แล้วก็ให้ความเย็นดีมากเลยนะครับ ส่วนราคาที่เปิดมานะครับ 108,000 บาทนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจรถรุ่นนี้นะครับ ก็มาชมเป็นพร้อมๆกันนะครับ ก็ราคาที่เปิดมาก็ สามารถติดต่อเจรจาต่อรองกับเจ้าของเขาได้โดยตรงเลยนะครับ ผมจะให้เบอร์โทรไว้นะครับ สามารถดูรถได้ที่ หลังตลาดไทรังสิตนะครับ ก็อย่างที่เรียนนำเสนอไปนะครับสำหรับตัวนี้ เป็นรถที่ค่อนข้างจะดูแลง่ายอยู่แล้วนะครับ อะไหล่ค่อนข้างจะมีเยอะ ราคาไม่แพง ช่างเก่งๆมีเยอะ ถ้าหาช่างเก่งๆไม่ได้นะครับ วิ่งเข้าไปเลยนะครับ อู่แท็กซี่นะครับ เขาเชี่ยวชาญแน่นอนครับ ใช้รถรุ่นนี้เป็นแท็กซี่อยู่แล้วนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านครับ ไม่ต้องกังวลวิ่งมาน้อยนะครับ เป็นเครื่อง 1.8 ก็ถ้าใครยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับรถตัวนี้ก็สามารถจะเข้าไปหาความรู้ได้ที่ อัลติสขับไทยแลนด์นะครับ มีทั้งการแบ่งปันประสบการณ์ในการใช้งาน วิธีการซ่อมบำรุงดูแล ช่างที่ไหนเก่ง อะไรที่ไหนดี ราคาไม่แพงเขาก็จะแจ้งกันนะครับ ช่วยกันตอบคำถามอยู่นะครับ หรือเราแค่ส่องหาความรู้อย่างเดียวก็ได้นะครับ โอ้โห คันนี้สภาพเบาะยังสวยอยู่เลยนะครับ เนียนๆ เป็นสีเบจนะครับ ลายไม้ สีครีมนะครับ แผงข้างประตูยังอยู่สมบูรณ์นะครับ เป็นระบบไฟฟ้าแล้ว เอาละครับ สภาพประมาณนี้ ราคาแบบนี้ถือว่า น่าสนใจนะครับ ถ้าใครพร้อมมองหารถไว้ใช้งานที่มันไม่จุกจิกไม่ดูแลยากก็ต้องเป็นรุ่นนี้แหละครับ ในราคาที่สมน้ำสมเนื้อ ก็ถ้าท่านใดยังไม่มีรถที่ถูกใจนะครับ ก็กดติดตามช่องไว้นะครับ ผมจะส่องหารถที่สวยๆ เอามาฝากให้พี่น้องได้เข้ามาชมมาเลือกรถที่สวยรถที่เหมาะสมกับทุกคนนะครับ ใครชอบแบบไหนไหวแบบไหน ก็เอาตามสะดวกนะครับ ซื้อสดก็ดีครับ ใครยังมีเงินก้อนไม่พอก็สะสมอีกนิดครับ ก็ทำความเข้าใจในคลิปของผมที่ผ่านมาทั้งหมด ก็จะพอรู้แล้วว่ารถรุ่นนี้เตรียมงบเท่าไหร่ หาความรู้ได้ที่ไหน ประมาณนี้นะครับ จุดประสงค์ของช่องนี้ก็คืออยากให้พี่น้องได้เห็นรถที่มันมีคุณภาพราคาไม่แพงนะครับ ไม่ต้องไปส่องหาเองให้เมื่อยนะครับ ผมส่องมาให้แล้วทั่วอินเทอร์เน็ตนี่ ถือว่าผมค่อนข้างจะส่องเยอะที่สุดแล้วผมเชื่อเลย ครับ เอาเป็นว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ หน้าหลังเดิม เครื่องเดิมนะครับ คานเดิมบาเบลโรงงานยังอยู่นะครับ โอ้ สวยงามนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ โทรหาเจ้าของได้เลยนะครับ ดูรถที่ตลาดไทนะครับ รังสิตนี่เอง ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ยังไงกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ